สวัสดีเจ้าพบกับวันฟางเดย์แหมแล้ว กำลังตกใจใช่ไหมว่าทำไมเปิดรายการแบบด้วยภาษาเหนือเนาะเพราะตอนนี้คุณฟางอยู่ที่ร้านอาหารเหนือนะคะ ชื่อว่าฮักกันอยู่ย่านพระราม5นะคะ เป็นร้านลับๆอยู่บนชั้น2นะคะย่านพระราม5เดี๋ยวคุณฟางจะถ่าย location ให้ดูเนาะบอกเลยนะคะว่าโอ้โหดูจากชีพจรลงพุงแล้วน่าทานสุดๆเลย เมนูที่นี่นะก็อาหารเหนือเนาะข้าวซอยขนมจีนน้ำเงี้ยวแกงฮังเลแกงปลาหนุนเนาะก็ราคาเริ่มต้น 85 บาทนะคะ อย่างวันนี้คุณฟางสั่งเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวโอ้โหเป็นน้ำเงี้ยวที่แบบเข้มข้นมากคุณฟางเห็นแล้วแบบโอ้โหดูแบบไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยนะคะอ่ะแล้วก็ อีกจานหนึ่งนะคะ ก็เป็นข้าวซอยไก่อันนี้ดูเข้มข้นมากนะคะ อันนี้ 95 บาทเนาะแล้วก็จะมีแคบหมูโบราณนะคะ ที่เขาทอดสดๆใหม่ๆ นี่อยากให้ได้ยินเสียงนะแบบเปียกเปียกเปียกเพราะมันกรอบมากนะคะ และที่นี่นะ ถ้าเกิดเราสั่งเครื่องดื่มเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟแทนแก้วนะเป็นสลุงนะโอ้โหดูแบบ คิดว่าอยู่ล้านนาอยู่เชียงใหม่จะแต่เลยนะเจ้าตอนนี้ไส้อั่วโบราณนะคะ มาเสิร์ฟแล้วนะคะ โอ้โห ดูสิ น่าทานมาก แล้วก็จะมีผักแกล้มเนาะ ก็จะมีพวกแครอทนะคะ แล้วก็ตัว อันนี้เขาเรียกว่าข่า
ขมิ้นขาว
เอาขมิ้นขาวเหรออ๋อนะคะ เป็นไส้อั่วโบราณ โอ้โห ดูแบบว่ามีความเผ็ดเนาะ แต่ก็ต้องชิมกัน จะชิมเมนูไหนก่อนดีเนี่ย เอาเป็น ไส้อั่วแล้วกันเนาะเป็นไส้อั่วแล้วกัน ไส้อั่วนี่ไม่เหมือนไส้กรอกอีสานนะ หลายคนเข้าใจผิดนะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูกัน
ไม่เหมือนหม่ำหม่ำ
ไม่เหมือนหม่ำด้วย ไม่เหมือนหม่ำของภาคอีสานนะ อันนี้ชิมก่อนนะ อร่อยมาก อร่อยมากเลยค่ะ คือแบบเครื่องเทศเนี่ยกำลังพอดีเลยนะคะ แล้วก็คือไม่ได้มีมันเยอะเนาะสำหรับที่แบบบางคนไปกินไส้อั่วแล้วแบบไม่ชอบมันเยอะแทรกเกินไปนะ แต่นี่ก็คือกำลังพอดีเลย จิบน้ำก่อนจิบน้ำก่อน อันนี้สั่งเป็นน้ำตะไคร้ใบเตยนะคะ โอ้ยสดชื่นเหลือเกินนะคะ ต่อไป ขนมจีนน้ำเงี้ยวเนาะ จีนน้ำเงี้ยว โอ้โห อินเสิร์ตภาพนี่บอกเลยว่าทุกคนเห็นแล้วต้องน้ำลายสอนะ เพราะตอนนี้คุณฟ้ายังรู้สึกแบบ น่ากินสุดๆเลย โห อันนี้ให้แบบกระดูกหมูชิ้นใหญ่มากนะคะ เบิ่มๆไปเลยนะคะ นี่ถ้าจะหาเส้นไม่เจอ โอ้เจอแล้วเจอเส้นแล้วนะคะ เพราะว่าที่นี่ให้เครื่องเยอะมาก ปกตินี่กินแบบเนื้อๆตามกาดเนาะก็20 บาทน้ำก็จะแบบจางๆเนาะใส่หมูสับใส่มะเขือส้ม แต่ถ้าเกิดมากินแบบว่าของในกรุงเทพกันนะคะ แต่ก็สูตรจากเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายนะคะ เดี๋ยวชิมก่อน เจ้มจนมาก ไม่ต้องปรุงนะคะ แต่ถ้าเกิดคนที่แบบไม่ชอบทานเผ็ดเนาะก็อาจจะรู้สึกว่า เผ็ดไปแต่สำหรับคุณฟ้าว่าพอดีนะ เพราะว่าจากรีวิวเนี่ยบางคนก็บอกว่าทำไมรสชาติมันค่อนไปทางภาคใต้เนาะเพราะมันเผ็ดมาก โอ้ยกำลังพอดีค่ะ ไม่เผ็ดมาก ถ้าเกิดคุณฟางกินได้ก็แปลว่าหลายๆคนก็ต้องกินได้ ต่อไปนะคะเป็นแคบหมูเนาะแคบหมูดูสิ อันนี้70 บาทนะคะ นี่ คือแบบว่าเป็นแคบหมูโบราณที่จะติดมันเนาะไม่ค่อยได้กินนะ กรอบจริงนะคะ กรอบจริงไม่จกตานะคะ อร่อยมาก นี่ถ้าเกิดได้น้ำพริกหนุ่มนี่ก็จะแบบว่าครบเซตเลยเนาะ สำหรับใครนะคะ ถ้าคิดอาหารเหนือนะ แนะนำเลยค่ะ แวะมาที่ร้านฮักกันนะคะ อยู่เส้นพระราม5นะคะ ตรงวงเวียนนครอินทร์นะคะ search Google Map มานะคะ รับรองค่ะ ไม่หลงแน่นอนนะคะ ยังไงคุณฟางขอตัวทานก่อนแล้วกันนะคะ มาเดินมุมนี้นะคะ ก็สะดุดกับน้ำพริกอะไรสักอย่างนะคะ แต่เมื่อกี้ถามน้องที่ร้านแล้วนะคะ เขาบอกว่าเป็นน้ำพริกถั่วเหลืองใส่กุ้งแห้งนะคะ ก็คือเขาก็จะมีกรรมวิธีของเขานะ ก็สามารถคลุกข้าวได้เลยนะคะ และนี่ก็จะเป็น ถั่วลายเสือนะคะนี่ อันนี้ก็สามารถเอาไปทำอาหารได้หรือว่ากินเล่นก็น่าจะได้เหมือนกันเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับร้านอาหารเหนือนะคะ ที่คุณฟางพามานะคะ ไม่ต้องไปไกลถึงภาคเหนือนะก็แวะมาทานกันได้นะคะ ที่ร้านฮักกันอาหารเหนือ ร้านนี้นะคะจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 3 ทุ่มนะคะ แต่ครัวปิด 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็สามารถแวะกันเข้ามาชิมรสชาติของอาหารเหนือกันได้นะคะ ร้านหยุดทุกวันจันทร์แต่ถ้าเกิดไม่แน่ใจก็สามารถสอบถามผ่าน Facebook แล้วก็เบอร์มือถือเดี๋ยวคุณฟางจะแปะไว้ให้แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ติดตามช่องวันฟางเดย์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย